นาคในศาสนาพุทธที่รู้จักกันคือนาคมุจลิน ซึ่งปรากฏในมุจลินทสูตรว่า ระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขเกิดฝนฟ้าคะนองรุนแรง พญามุจลินจึงได้ขดรอบพระพุทธองค์แล้วแผ่พังพานปกพระเศียรของพระพุทธเจ้า เพื่อมิให้ทรงต้องฝน หลังจากฝนหยุดพญามุจลินได้คลายขดออกและแปลงกายเป็นชายหนุ่มยืนพนมมือถวายความเคารพอยู่ เฉพาะพระพักตร์นาคของไทย ในความเชื่อของวัฒนธรรมร่วมไทย ลาวมีการนับถือนาคในลักษณะเป็นเทพแห่งน้ำ และมีความเชื่อว่าในแม่น้ำโขงนั้นมีนาคอาศัยอยู่ตามตำนานสัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคกมีพิษจากพิษที่นาคได้คายทิ้งไว้ นอกจากนี้ในความเชื่อของไทย ได้เชื่อมโยงกับศาสนาพุทธในเรื่องกำเนิดของพญานาคที่มีหลายลักษณะ ซึ่งตามที่ปรากฏในแนวทางของพระพุทธศาสนามีสี่ลักษณะ คือแบบโอปติกะเกิดแล้วโตทันที แบบสังเสชะเกิดจากเหงื่อไคลสิ่งหมักหมมแบบชลาพุชะเกิดจากครรภ์และแบบอัณฑชะเกิดจากฟองไข่ และตระกูลของนาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ คือตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทองตระกูลเอราปถพญานาคตระกูลสีเขียวตระกูลชัพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้งตระกูลกันหาโคตมพญานาคตระกูลสีดำ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่า แม่น้ำโขงเกิดจากการถลายตัวของพญานาคสองตนจึงเกิดเป็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน และยังมีตำนานกล่าวถึงบั้งไฟพญานาคว่า ในวันออกพรรษาหรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พญานาคแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดี จึงทำบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นประเพณีทุกปี นาคในความเชื่อของไทยอยู่ในฐานะเทพแห่งน้ำ เพราะนาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำจึงปรากฏความเชื่อเรื่องนาคที่เกี่ยวกับน้ำเช่น ในตำนานสินวัตกล่าวว่า กล่าวถึงพญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้านเป็นเมืองนาคพันสิงหนวัตต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกันจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคนอกจากนี้ยังปรากฏความเชื่อเรื่องนาคในคำเสี่ยงทายปริมาณของน้ำ และฝนที่จะตกในแต่ละปีเรียกว่า นาคให้น้ำจะปรากฏเห็นได้ชัดที่สุด ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนะ อังคารแรกนาขวัญในวันพืชมงคลของแต่ละปี นอกจากที่ปรากฏในตำนานแล้วนาคในงานศิลปะและประติมากรรมไทยและลาวมักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอเช่นที่พบในการสร้างนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันไดนาคลำยองซึ่งเป็นป้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้งนาคเบือนนาคจำลองและนาคทันหรือคันถวยรูปพญานาคและแม้แต่ในโขนเรือหัวเรือของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งเอกชาติผู้ชาติชังในขบวนเรือกระบวนพยุหยาตราชลมารคนาคเป็นศัตรูของครุฑถิ่นที่อยู่ของนาคอาศัยอยู่บริเวณบาดาลใต้เขาหิมพานต์หน้าพิภพมีความวิจิตรเป็นวิมานปราสาทเงินปราสาททองมีดอกบัวสวยงามตระการตานาคและดินแดนนาคนี้ก็ไม่ใช่กระจอกแต่เป็นเลเวลใกล้ๆกับพวกเทวดาฤทธิพิเศษของนาคคือสามารถแปลงตนจำแลงกายได้นาคมีสองประเภทย่อยเป็นสองประเภทที่จะมากำหนดพลังในการแปลงกายทนชะคือเกิดบนบกและชลชะคือเกิดในน้ำนาคที่เกิดบนบกจะแปลงกายได้แต่ตอนที่อยู่บนบกส่วนนาคที่เกิดในน้ำจะแปลงกายได้แต่ในน้ำ